หน้าจอพร้อมใช้งาน รถพร้อม รถกำลังจะวิ่งผ่านขึ้นมาเพื่อจะ test มีหน้าที่แค่วิ่งผ่าน ประมาณนี้ จากนั้นเครื่องก็จะปรากฏว่ามีรถผ่าน สิ่งที่ช่างต้องทำก็คือกดสีเขียว สีเขียวนี่เลยครับ จากนั้นก็พิมพ์ข้อมูลลูกค้าลงไป
เออใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วก็อันนี้อะไรนะ
โมเดลรุ่น
อ๋อโมเดลรถเหรอ F Enter แล้วก็อันนี้นะ
เพจเลขทะเบียนพิมพ์ลงไป
เลขทะเบียน 201 261
ระหว่างที่พิมพ์enter นะตัวนี้ก็จะชัดขึ้นนั่นแสดงว่าเราสามารถเซฟลงเครื่องได้พิมพ์เลข
กิโล
กิโลลงไปด้วย
8251 8251
ครับ
แล้วก็ enter ได้เลยใช่ไหมครับปียาง
ใส่ปียางไหม
โน้ตโน้ตโน้ต
ปียางอันนี้คือ 1219 1219
12/19
จากนั้นเราก็กดเซฟที่สีเหลืองเลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้มันจางไปแล้วแสดงมันถูกบันทึกลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วถ้าเราได้สั่งปริ้นก็กดสีเขียวได้เลย
เรียบร้อย กดสีเขียว
กดอีกที
กดยืนยันพิมพ์อีกทีนึง
นะครับ การใช้งานประมาณนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการตรวจเช็ค ความผิดปกติหรือการทำงานของเจ้าตัวเครื่อง BUTLER Tire Profiler เบื้องต้นนะครับ เริ่มอันดับแรก ให้คุณกดที่ลูกประแจ สีเหลือง นะครับ จากนั้นโปรแกรมจะให้คุณใส่รหัสผมจะใส่รหัสนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาประมาณนี้ นะครับ จากนั้น วิธีเช็คก็คือให้คุณกดปุ่มสีน้ำเงินลูกศรออกไปทางขวา จะสังเกตจะมีไฟ สัญลักษณ์อันนี้นะครับจะเช็คดูว่าเลเซอร์มันติดไหมโดยการกดปุ่มสีเหลือง นะครับที่มีรูปถูกผิดสีเหลืองนะครับผมจะลองกด ตอนนี้เลเซอร์ เป็นสัญลักษณ์เลเซอร์ผมจะกดเปิดปิดนะครับอันนี้คือปิด อันนี้คือเปิดเดี๋ยวผมจะส่องไปทางฝั่งของเลเซอร์ที่ล้อนะครับ ผมจะเปิดปิด ดับ ปิด โอเค ตรงนี้แสดงว่า เลเซอร์ทำงานปกติ ถ้าเราต้องการเลื่อน อีกฝั่งหนึ่งเช็คเลเซอร์ของฝั่งซ้ายโดยการกดปุ่ม นะครับปุ่มสีฟ้า ไฟก็จะติด ถ้าเรากดปุ่มสีเหลือง จะติดเลเซอร์ เปิดปิดนะครับเดี๋ยวผมจะหันไปทางที่ล้อ ผมจะเปิดปิดนะครับ เปิด ปิด โอเค เลเซอร์ทุกตัวทำงาน สลับกล้องซ้ายขวาโดยการกดปุ่มสีฟ้า นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการเช็คกล้องให้กดสีแดง กดสีแดงนะครับ กดสีแดง กล้องก็จะเปลี่ยนไปณตอนนี้ก็คือมันโชว์กล้อง ตัวนี้อยู่ ตัวนี้นะครับมันสีฟ้ากว่าชาวบ้านเขาถ้าจะสังเกตมันจะสีฟ้ากว่า นะครับถ้าต้องการดูทั้งหมดกดสีเทา กดสีเทา อันนี้คือดูทุกกล้องเลย นะครับ ถ้าต้องการกดออกกด ESC นะครับเพื่อออกจากหน้าจอตรงนี้เครื่องมือของเราสามารถทำงานได้ ครับ ขอบคุณครับ BUTLER Tire Profiler นะครับการค้นประวัติข้อมูลของลูกค้า ให้เริ่มจากกดสีเขียวเป็นสัญลักษณ์รูปปรินเตอร์นะครับ จากนั้นเครื่องก็จะโชว์ประวัติทั้งหมดของลูกค้าที่เคยผ่านการทดสอบจากเครื่องนี้นะครับ กรณีนี้เราสามารถใช้คีย์บอร์ดเลื่อนขึ้นลง นะครับที่คีย์บอร์ดเลื่อนขึ้นลงนะครับว่าเราต้องการรถคันไหนไฟล์หาแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ในกรณีที่เราจำเลขทะเบียนของลูกค้าที่ต้องการหาได้ อย่างเช่นผมต้องการค้น343ผมจำได้ ผมก็กดที่สีเหลืองรูปแว่นขยาย ก็จะขึ้นบล็อก หน้าตานี้ขึ้นมา ผมจะค้นเลขทะเบียน343จากนั้นเมื่อป้อนเลขทะเบียนเสร็จให้กดรูปแว่นขยายสีเหลืองซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะมาเฉพาะรถ ทะเบียน343จากนั้นให้กดสีเทารูปปรินเตอร์นะครับอีกครั้ง มันก็จะบอกว่า รถคันนี้ ไปผ่านการตรวจสอบจากนั้นให้กดรูปปรินเตอร์อีกหนึ่งครั้งสีเขียวนะครับ ก็จะโชว์นะครับ หรือต้องการดูเฉยๆหรือตรวจสอบประวัติเฉยๆให้กดสี ฟ้านะครับเพื่อดูอีกมุมมองหนึ่งก็จะดูแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน กดสีฟ้าอีกทีหนึ่งรูปกระดาษนะครับ ก็จะกลับมาสู่หน้าจอเดิม ถ้าต้องการปริ้นเอกสารให้กดที่รูปปรินเตอร์ นะครับเครื่องก็จะปริ้นข้อมูลทั้งหมดออกมา จากนั้นกด ESC เพื่อกลับสู่หน้าจอเดิม กลับมาสู่หน้าจอพร้อมใช้งาน ขอบคุณครับ